สวัสดีครับกำนันแย้มปู่กับหลานน้อยนะครับผม เมื่อนี้ก็เช้าเมื่อนี้ก็มาอยู่วัดคือเขานะครับ เช้าวันที่ สิบสองนะครับ วันที่สิบสองธันวาคม เมื่อนี้เป็นวันพระนะครับ วันศีลแปดนะครับผม เมื่อนี้ก็มีแม่ออกมาหลาย เนื่องจากข้างหลังก็คือแม่ออก แม่ออกมาหลายหลายกว่าปกติแล้วก็ ที่ พระคุณเจ้าเพิ่นไป บิณฑบาตนะครับบิณฑบาตที่ รอบหมู่บ้านก็ได้ ของ ญาติโยมใส่บาตรข้างทางเนาะครับ บ้านในเมืองเป็นจังซี่แหละครับก็คือเพิ่น เพิ่นอ่า บ่พร้อมที่จะมาวัดเพิ่นก็ ใส่ ใส่อ่าใส่บาตรนะครับ พระเขาก็ เต็มครับมื้อนี้ พระเขาเต็มมีอาหารหวานข้าวอะไรต่างๆตาม ตามตามที่เพิ่นใส่บาตรมานะครับ แล้วก็ มาช่วยกันจัดแจงเถิดครับก็คือเป็น หมู่บ้าน บ้านบ่อน้ำนะครับก็ปฏิบัติกันแบบนี้ล่ะ ถ้าเป็นวัน วันพระที่ วันพระที่เป็นวันพระใหญ่หรือว่าวันสำคัญก็จะมีคนหลายกว่านี้เช่นวัน บุญข้าวสากนะครับบุญข้าวสากก็จะล้นล้นออกไปข้างนอกศาลา นะครับ เอ่อก็นำบรรยากาศ ช่วงเช้าๆอยู่ที่วัดบ่อน้ำนะครับมาจังหันวันนี้วันพระนะครับวันพระก็จะมี การรับศีลไหว้พระรับศีลนะครับผม รับศีลรับพรกัน ในเช้านี้ขอ อ่า เอาบุญมาฝากพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม บุญกุศลที่ ผมได้มาได้เฮ็ดได้ทำ บุญกุศลที่ได้รับก็ขอ ให้ไปฮอดไปถึง เอฟ ซี ของเฮาสุขุสุขคนญาติพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม อ่ะอันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ก็ ดีเข้าใจนะครับที่ มาวัดนะครับ มาวัดมาทำบุญทำ จังหันนะครับ มาทำบุญ เกือบทุกเช้านะครับ เกือบทุกเช้าหรือบางวันก็มาเพลนำมามามาเลาะเที่ยงนะครับผม เป็นเอิ้นว่าเป็นกิจวัตรนะครับ มาด้วยใจนะครับ มาโดยบ่มีผู้ใดบังคับนะครับ มามาด้วยใจบริสุทธิ์นะครับ เอาของมาใส่บาตรใส่จังหัน ใส่เพลนะครับ <coughs> ขอให้ มีความสุขสุขสุขคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงในเสาร์นี้นะครับ ตลอด ปีนี้นะครับก็ขอให้สิ่งที่บ่ดีก็ขอให้ ไปกับปีเก่านะครับ ปีใหม่ที่จะมาฮอดนี่ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมสำหรับมื้อนี้ผมกำนันแย้มก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ